สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไข่หมึกทอดนะครับ นี่ก็ที่จะทำนะครับ ปลาหมึกนะครับ ไข่ปลาหมึกนะครับ ห้าร้อยกรัมนะครับ นี่ก็พริกนะครับ เสร็จแล้วผักชีนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลานะครับ มะนาวนะครับ กระเทียมนะครับ นี่ก็เป็นกระเทียมดองนะครับ อันนี้น้ำกระเทียมดองนะครับ นี่ก็น้ำน้ำตาลปี๊บนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็แล้วก็คนนะครับ แบบให้มันละเอียดหน่อยครับ เนี่ยสีก็ออกมาเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทลงไปนะครับ พริกนะครับ ผักชีนะครับ มะนาวนะครับ น้ำปลานะครับ นี่น้ำตาลนะครับ อันนี้ก็กระเทียมน้ำกระเทียมดองนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปั่นนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกนะครับ ที่กินกับปลาหมึกไข่นะครับ หมึกไข่นะครับ นี่ก็ชุบแป้งทอดนะครับ สองช้อนนะครับ ให้ แล้วก็มาใส่สองช้อนนะครับ แล้วก็มายำนะครับ แล้วก็เรามาใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาใส่ทีละตัวนะครับ ทอดนะครับ ทอดให้สุกหน่อยนะครับ ทอดให้กรอบหน่อยนะครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับ แล้วก็เอาออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาราดน้ำจิ้มนะครับ น้ำพริกนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองทำดูได้ครับ อร่อยนะครับ